นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินัง สักกัจจังธัมโม โสตาโป ติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัจธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบารมี แด่เราท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุริยคติกา เป็นวันเสาร์ที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับโดยทางจันทรคติกา เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด เป็นวันรวม บรรดาเจ้าภาพ มีคุณแม่ครูสง่ามัชลา ผู้เป็นภรรยา นายเอกชัยนางเดือนมัชรา ผู้เป็นลูกชาย นายเอกราชมัชลา นางสาวอมรรัตน์ ปั้นเฉียน ตลอดถึงกุลบุตรกุลธิดาวงศาคณาญาติ ทั้งที่เป็นญาติโดยสายโลหิตและเป็นญาติโดยธรรม ได้มาปรารภถึงการบำเพ็ญบุญกุศล นิยมเรียกว่าเป็นการทำบุญกฐิน แต่หลังจากที่พระสงฆ์ได้อยู่จำพรรษาการท่วนไตรมาส แล้วก็เมื่อ วันออกพรรษา วันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เป็นวันออกพรรษา จากนี้ไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน หรือยี่สิบเก้าวันก็ว่าได้ เพราะว่า เดือนสิบเอ็ด เป็นเดือนจี้เดือนจี้ดับคู่ เดือนสิบเอ็ดก็มีสิบสี่วัน จนไปถึงกลางเดือนสิบสอง กลางเดือนสิบสองก็มีสิบห้าวัน แต่รวมเป็นยี่สิบเก้าวัน แต่พวกเรานิยมเรียกว่าหลังจากออกพรรษาไปแล้ว เป็นเวลาหนึ่งเดือน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการต้นไตรมาส รับ ข้าปฏิจีวร คือจีวรของคฤหัสถ์หรือบรรดาญาติโยมที่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ไปใช้ ไปปรับไปเปลี่ยน เป็นปัจจัยหนึ่ง ในปัจจัยสี่เรื่องของผ้าสบงจีวร เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นประเพณีของชาวอีสาน อีสานของเรานี้ก็มีประเพณี สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลตั้งแต่สมัย พระพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทย มีธรรมเนียมในการบำเพ็ญบุญกุศล ทุกเดือนก็ว่าได้ มีประจำทุกเดือน ช่วงนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง หรือเป็นเดือนท้ายฤดูฝน บรรดา ญาติโยมก็ได้พุทธปฏิบัติตามจารีตประเพณี จึงเรียกว่าในการทำบุญกฐิน เมื่อนี้ก็มีอยู่หลายกล่อง เขี่รถมาว่ากันแก่แห่เนาะ กฐินกลุ่มสตรีสงเคราะห์อำเภอหนองพอกเป็นแห่พาตลาดไปกันละ เมื่อเช้าก็อยู่บ้าน กำนัน แต่ว่าอยู่บ้านกำนันเนี่ยเป็นกฐินซุ่มเย็นเนาะ เออเจริญพุทธมนต์กันสิบ่แล้ว มันย่อยใส่ หลวงพ่อตามกายุเป็นทางในละบ้านไม่ใช่กูต่อยเป็นว่า บ่หัวอันนั้นกฐินซุ่มเย็นเปียกเบิด เพราะว่ามันตั้งกฐินบ่เป็นกองบ่เป็นเอาไอ้ บ่เต็มไปกอกเอาสแลนไปอ่าไปไปมุ้ง เออมันเลยเปียกเนาะหลวงพ่อก็เลยว่าบ่ไปยังหรอกดีแล้วสนอก ให้มันตกอยู่นี่ว่ามื้นกันว่าเนาะเออ เป็นวันเริ่มแรกในการบำเพ็ญบุญกุศล ทอดได้มื้อนี้ เริ่มทอดได้มื้อนี้เป็นต้นไปไม่หรอก บ่เป็นมื้อเนี่ยเดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นวันรวมจากบ้านนอนถือว่าเสาร์แรก เสาร์แรกอาทิตย์แรกวันนี้เป็นวันรวม เป็นวันรวมก็คือรวมจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมต่างๆเครื่องอัฐบริขารบริวาร พอจะได้กฐินเตรียมมาทำทำตามบรมพุทธานุญาต บ่แม่นทำย้อนอันอื่น เออทำประพฤติปฏิบัติตามตามหลักคำสอนในทางพุทธศาสนา อันนี้โยมจำไว้ เออเพราะฉะนั้น หลายๆบ้านก็เฮ็ดเท่าที่เจ้าของมีความรู้มีความสามารถ เออเสียได้สำเร็จกระสังแต่โยมดีแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งนี่เป็นตัวอย่างนี่เนาะ แต่มาเป็นตัวอย่าง เออแม่ ผู้สง่ามาชลาเป็นผู้ต่อยเขาเนี่ยเออพระเนตรความจริงหลวงพ่อบอกมาตั้งแต่แรกเลย บอกมาตั้งแต่อาจารย์อุดมพัชราเสียผู้เนี่ยโอ้ยมึงเงี้ยกูต่อย เรามาเห็นขักแล้ว แต่งานศพผู้นี้หลวงพ่อบอกมาตั้งเอาเนี่ย เรามาเห็นมาขักมาแน่เนี่ยมึงไม่เกี่ยเขาบอก ไม่เห็นขักกันแน่เนี่ย เพราะว่าหลวงพ่อญาติมาหาเราตายไปญาติว่ามีคนเห็นเรา ความหมายมันเนี่ยใหญ่ เหตุคักเหตุแน่ให้แล้วผู้ใดจะไม่เห็นให้เล่าฮะเราตายสินะความหมายมันก็ได้เนาะเออ บ่มีอย่างดอกความซื่อๆนี่นะคนตายง่ายดอก เออคนตายง่ายแต่แค่พ่อขาด แต่มันต้องได้ร้อยยี่สิบปีแน่นอนแต่พ่อตายง่ายมันว่า ทีนี้กฐินก็ ดังที่พวกเราได้ทราบกัน เพิ่นก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ ที่เรียกว่ากฐินน้อยกฐินใหญ่ คำว่ากฐินน้อยกฐินใหญ่เนี่ย บ่เป็นพระเจ้าคนว่าหรอก พระพุทธเจ้าคนบอกว่าให้พระภิกษุสงฆ์ แสวงหาผ้ามาทำเป็นผ้าสบงผ้าจีวร เพิ่นว่าเท่านั้นล่ะ เออเพิ่นบ่ได้ว่าทำจุลกฐินนะ มัชฌิมกฐินนะมหากฐินนะ ทำกฐินลาดนะทำกฐินหลวงเนี่ยเพิ่นบ่ได้ว่า แล้วถวายวันเดียวนะเพิ่นก็บ่ได้ว่า ถวายแก่พระภิกษุ ที่อยู่จำพรรษาการต้นไตรมาสให้ครั้งเดียวไปออกอย่างนี้คนว่าบ่ เออ โยมวิจารณ์กันเนาะ กฐินยังไงมันจะหลายกองจะไม่ได้ทอดหลายเตียแต่ ความจริงพระพุทธเจ้าบ่ได้ว่าไว้ดอก เฮาเป็นผู้ว่าเอา เออเจไว้ เออมันเฮาเป็นผู้ว่าเอากฐินทอดได้วัดหนึ่ง ปีละหนึ่งครั้ง เฮาว่าเอา พระพุทธเจ้าบ่ได้ว่าแต่ว่าเฮาเห็นมาจังซั่นก็เลยว่ายึดถือตามธรรมเนียมประเพณี บ่เป็นว่าวินัยเพิ่นห้ามเนี่ยเนี่ยตามหลักการเนี่ย เฮาว่าเอาประพฤติปฏิบัติเลยเป็นธรรมเนียม เพราะฉะนั้นหนึ่ง พระสงฆ์ปฏิบัติตามวินัย สองธรรมเนียมจารีตประเพณีหลักเขาประพฤติปฏิบัติอยู่นี่บ่ว่าเดี๋ยวตามระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเดียว จารีตประเพณีเขาจะไหนเนี่ยเดี๋ยวพวกหมายมันได้ยี่ไว้นะ แต่จารีตประเพณีของ ชาวพุทธต้องเรียนประพฤติปฏิบัติแบบไหน เออ บ่ได้บ่ได้หมายความว่าเขาสิไปรู้เหตุเด้ โอ้วัดนกกรุงทอดหลายกองแล้วไปทอดบ่ได้ บ่วางสักกันแล้วไปซะ บ่เป็นว่า ไปทอดบ่ได้พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่า หลายๆเรื่องนี่ เข้าไปยัด ข้อวัดปฏิบัติใส่พระโอษฐ์พระพุทธเจ้า มีแต่ว่าพุทธเจ้าว่าแต่ว่ายึดถือนี่มีคนถามกันว่า มีคนถามกันว่าเป็นอย่างกฐินจังรับได้กองเดียวอันนี้พ่อแม่พระเจ้าแล้วเขามาถามกันในวันนี้ ทำไมกฐินวัดหนึ่งรับได้ครั้งเดียว พวกมันมีความรู้ความเข้าใจเพิ่นก็เลย บอกแต่ว่าเป็นตาฟังอยู่ สาเหตุที่รับได้กองเดียวเนี่ยเป็นธรรมเนียมเนี่ย แต่ว่าเป็นตาตาฟังกันหน่อย เพราะว่ากัน เปิดโอกาสให้วัดหนึ่งรับหลายเตีย วัดน้อยสมบูรได้รับ ฟังกันดีไม่ออกด้วยกัน อยู่นี่รูปว่ามันพามานั่งอยู่นี่มันมันมันปักกฐินจะกองอยู่นี่ นี่ พระครูฉันบ้านโน้นเขียนกับบ่ท่านมีคนไปปักอยู่พระครูอ้วนกับ บ่ท่านมีคนไปปักอยู่ บ่มีคนไปปักต่อไปก็ต้องบ่มีคนไปปักอีกหลวงพ่อ หลวงพ่อเบิ่งแล้วพระครูอ้วนเฮานี่เป็นอย่าง เพราะว่าหลวงพ่อไล่ไล่ไปด่าแต่เมื่อวานนี่เนาะ รับเกียรติบัตรเนี่ยหลวงพ่อบ่รับไปสับเมียก่อนไม่ออกมันก็สร้างอย่างเป็นบัตรวัดนี่ หลวงพ่อว่าที่ไปเหยียบข้อมตายข้าวัดมันรู้ไม่ได้ เนี่ยเห็นบ่ถ้าพ่อเขาบอกไปปักกฐินหลังนั้นบอกว่า อันนี้บอกแซวกันทุกสิ่งแล้วมันว่า เพื่อเป็นการแบ่ง ผลประโยชน์หรือลาภสักการะให้แก่วัดน้อย เดี๋ยวก็หมายได้เนี่ย ที่รับวัดเดียวว่าพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าจะเป็นบังคับพระพุทธเจ้าเป็นบริวารเนี่ย หรือหลายๆอย่างจังนี่แหละจังบอกเขาไปรักษาศีลอุโบสถนี่แหละ ผู้จังหนึ่งก็ว่ารักษาศีลอุโบสถต้องไปอยู่วัดเนี่ยพระพุทธเจ้าผมไม่ได้บอกว่าไปอยู่วัดอยู่ไสก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ คณะอาจารย์ประยุทธ์อาจารย์ก็บอกซื้อไว้ อาจารย์บาลีหลักไปเลยเนาะหากไปจากรักษาศีลแปดบ่ไปก็ได้ เออตื่นขึ้นมาก็เอาอิมังกสังฆสมนากตังพุทธบัญญัติตัง อุโปสถังอิมันจารติงอิมันจติวสัง ธัมมะเทวะอภิรักิตุงสมาธิยามิ รักษาอยู่บ้านเป็นหยังด้วยเหตุผลบ่มีคนอยู่บ้านให้ แต่ว่าบ่มันแจ้งกันสิเนี่ย ไอ้หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบดู คนป่วยนี่หนึ่งกินยาอยู่บ้านก็ได้ สองไปหาหมอก็ได้ แต่ว่าสู่ไปหาหมอบ่ได้ แม่ออกรักษาศีลนี่อยู่บ้านก็รักษาได้ อยู่วัดก็รักษาได้แต่ว่าสู่ไปวัดบ่ได้ นี่มันมีการเปรียบเทียบเนี่ย บอกเป็นกลางๆให้ไม่ออกรู้จัก เพราะว่าส่วนมากก็ไปเมาจังสั่นเมาจังสี่ หรือว่าผู้หนึ่ง ไปปักไปทอดแล้วผู้หนึ่งไปบ่ได้ หลายหลายนี่ก็ได้ ส่วนบางบ้านเราพอเห็นเนาะ เออเห็นบางบ้าน ไปถามว่ากฐินจังไหนวะกฐินส่วนตัวปะนะ หลวงพ่อเลยบอกหยอกบ่มีหรอก ในโลกนี้บ่มีกฐินส่วนตัวหรอกบ่หยอกตัวนี้ละยาย เมื่อนี้แม่ออกสิเข้าใจว่า อ่าแม่ผู้สังฆาแม่ผู้ต้อนเฮ็ดกฐินส่วนตัว เกิดวางสั่นบ่เอาจำมายุ่น เนาะเป็นว่า การเรียนส่วนตัวมู่นี่แลนไม่หยังกัน เอาแลนไม่หยังกันว่าส่วนตัวเอาคือบอกให้เรากับลูกถ้าเราเรียนโลกกันมันบ่กับบัดนี่ หลวงพ่อเบี้ยขี่นาอยู่นี่จังซี่คือบ่ไปเทศอยู่วัดโลด มานั่งคิดอยู่นี่ก็ได้ ต่อไปกับบ่ได้เห็นจังซี่ซุ้มนี่ สิมนต์หลวงพ่อมาเทศต้องเอาซุ้มนี่ไปเทศอยู่วัดซะเพราะว่ามีแต่ซุ้มเก่า สำนำมาเตียดอยู่พี่เสีย นี่หนักก็แต่ยก มื่อนั้นแมนเบิร์ดฟังหลวงพ่อเมื่อนั้นจะไปจักเจียมว่าเด็ดฟังสองชั่วโมงอยู่ทุกนี่ละทุกขีดพึ่งไงนี่ละ เออ พอจะได้กฐินไม่ต้องไปแยกกันตามพุทธเจ้าแต่ว่าเขาไม่แยกกันมันเนาะ อ่าจุลกฐินจุลเนี่ยน้อยอ่า จุลกฐินน้อย มัชฌิมกฐินพ่อปัดกะ มหากฐินนี่ใหญ่ ใหญ่ยันย้อนยังมันใหญ่ย้อนเครื่องอัฐบริขารบริวาร ใหญ่แต่บอกแล้วสมมุตินี่บ่มีก็ได้เนี่ย แต่ว่ามีมันก็บ่ผิดมันกินแต่ดีนะละผู้ไหนผู้ไหน บ่ผ้าประดับประดาหลวงพ่อว่าดียุ่นแล้วเมื่อวานแล้วแล้วจะไปถวายหลวงพ่อแม่กุฏิวัด ผ้าประดับเดียวก็ได้เนาะ บ่ว่าดีสิว่าจะไหนก็เดี๋ยวไปวัดไม่ถึงด้วยแม่บอกกันละ เสียไปต้นละลาที่บอกมาเนี่ยโอ้ประดับพอด หัววัดกำแพงวัดรอบภาคผลแม่บ่ระบาด อันนี้เป็นตัวประกอบ อ่า หลายตัวได้เองดีแต่ว่าให้มันเป็นประโยชน์เนี่ย หลวงพ่อว่าอยากได้ตะกล้วยละกล้วยหลวงพ่อว่าอยากได้หรอก เพราะว่ามันมันเป็นตอนแล้วหลวงพ่อกระหยาดมีออกเพราะท่านมือ เฮ่ฮ่านั่นนะ เลยบ่อยากได้ด้วย เออก็เลยซื้อนี่ละ เป็นบางบ้านหลวงพ่อนี่ก็ได้บ่ อ่ามัชฌิมกฐิน มหากฐินของแม่กุต้อยเป็นมหากฐินกฐินใหญ่ บริการบริวารก็หลายกำหนดมาแต่ปีกายคุณตั้งหาก ปีหน้าจะมีผู้บ้านกำหนดแล้วมาบอกหลวงพ่อแล้วบ้านน้องก็มีแล้วเนี่ย จำไว้ได้ยายบุญเนอะ เออ นั่งเจียมไว้จองไว้มาปีหน้าได้หลวงพ่อมาถึงเออเนาะ แต่ส้มนี่ก็รีบจองไว้นะแต่ว่าจองแล้วเฝ้าเฮ็ดได้มันจะมีอันเป็นไปได้ยังแต่ ถ้าจองแล้ว เออ พอจะนั้นสรุปแล้วก็ง่ายๆบอกตามหลักง่ายๆจุดประสงค์หลักเอาผ้าสบงจีวรไปถวายพระ เทพว่าอันนึงบอกความเก่ามือนบอกใครว่าหรอก มันหลายแล้วเนาะ จุลกฐินนี่ก็ได้ยินบ่ จุลละนี่แปลว่าน้อย จุลละนี่น้อย จุลพลป่าน้อยอ่ะจุลกฐินกฐินน้อยใช้เวลา นิดเดียว โบราณเพิ่นเอิ้นกฐินแรง กฐินแรงก็จะได้ไม่ออกบ่มีการล่วง เตือนขึ้นมากเอามีผ่ามีอย่างเอาอาจจะเอื้อนกันไปเป็นเฮี้ยนนั่นครอบครัวนั่นกลุ่มนั่น เฮ้ไปเลย บานี้กัน อีกกันนึงบัน กับจุลกฐินกฐินแลนเนี่ย แต่ว่าบ้านน้องพวกใครมีดอกเนี่ยแต่ว่ามีมีมีอยู่ในกรุงเทพยกพอลังเห็นอยู่ จุลกฐินกฐินแลนเนี่ยไม่ออก เป็นแบบไหนทำวันเดียวให้เสร็จ ตื่นกันมาไม่ออกขึ้นเลยครับวานดอกฝ่ายเนาะ วานดอกฝ่าย ผู้เจ็บกับเจ็บผู้เอาไปเห็ดเป็นปอยกับเป็นปอยอยู่เป็นเส้นเป็นหยังผู้ตำกับตำ เสร็จแล้วเอาไปถวายพระให้เสร็จก่อนเพล เอาไปถวายเสร็จก่อนเพล อ่า เมื่อกี้นี่พระท่านมันบอกกับหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อฉันเว้นก่อนบ่มานะ เอาก่อนจะได้ว่าท่านได้เทศอยู่นะ จักมันเราละเมอหรือว่าจะไหนบ่ได้ก็ได้ เออธรรมดาเทศแล้วเจริญพุทธมนต์เลยฉันเป็นมันบ่ เราเลยว่าสิสันเพลก่อนบ่สันเพลแล้วกูก็หนีแมงตัวละตัว ไอ้เดี๋ยวมันสวดผู้เทศตัวตัวน้องเนาะ สงสัยสิละเมอบ่ซ่อมมึง กำลังใส่หัวที่ไปลงเป็นนายกเดี๋ยวนะหลวงพ่อซ่อมมึงนะ สงสัยเป็นมึงอย่างอย่างเลย เออ เฮ็ดมือเดียวเฮ็ดข้าวเดียวนี่จำได้ไม่ออกเดี๋ยวไม่เราเรียนนี่เนี่ย มีคนถามว่าทำไมกฐินนี่เวลาแห่ไปทอด จึงให้เสร็จก่อนเพล ตอบไปยังคน